สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมดีเจพายุครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณใกล้ๆคลองนะครับหลังบ้านอีกแล้วนะครับผมอยู่กับบรรยากาศกระท่อมน้อยวันนี้นะฮะ อยู่กับบรรยากาศกระท่อมน้อยสบายๆนะครับแต่ว่าอากาศมัน ร้อนมากนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะฮะอากาศร้อนๆแบบนี้ไปหาอะไรทำแก้ร้อนกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปชิมนะครับผลไม้ เออจะเรียกว่าผลไม้ก็ได้นะครับผมต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับนะสูงก็ประมาณสัก สองสาม เมตรนะครับผม รสชาติของผลไม้ชนิดนี้นะฮะต้องบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับผมมันแซ่บจริงๆ ตอนนี้กำลังออกลูกออกผลเยอะเลยครับผมออกดกมากนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันต้องบอกกันเลยนะฮะว่ารสชาติของผลไม้ที่จะพาทุกคนไปชมวันนี้มันสุดยอดมากจริงๆครับผมผลไม้ชนิดนี้นะครับว่ามันสุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปชมกันในคลิปเลยฮะ
เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะตามพี่ดีเจพายุไปกันเลยนะครับ อยากจะรู้แล้วสิครับว่าผลไม้ที่ดีเจพายุจะพาเราไปชิมกันในวันนี้นะมันคือต้นอะไรแล้วมันจะมีรสชาติแบบไหนหน้าตาของต้นไม้ชนิดนี้จะเป็นแบบไหน แต่ว่า เอ่อมัน ต้องเดินไปไกลอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปอีกนิดนึงนะครับไม่ไกลนะฮะไม่ไกลครับทุกคนครับก็จะถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราเดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ นู่นครับผมต้นอยู่โน่นฮะเห็นต้นแล้วครับผม นู่นฮะ ถึงแล้วครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่หมายของเราแล้วนะครับผมนะฮะที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็น ต้นไม้ที่ที่จะพาทุกคนมาชมกันนะครับผมมันคือต้นข้าวเม่าแรดครับผมมาชิมแล้วก็มารู้จักกับต้นไม้ชนิดนี้กันนะครับผมอยู่ด้านหลังผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ก็คือต้นข้าวเม่าแรดครับผม
เอ่อต้นอะไรนะครับพี่ดีเจ ชื่อเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้นหูเลยนะครับเนี่ยต้นข้าวเม่าแรดเหรอครับโอ้โห
ต้นข้าวเม่าแรดนะครับเป็นชื่อท้องถิ่นนะครับมันก็คือชื่อท้องถิ่นทางเขตที่บ้านผมอยู่นะครับผมนะแต่ว่าทางเขตต่างจังหวัดนะครับภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือนะครับหรือว่าพื้นที่อื่นๆนะครับเขาก็จะมีภาษาท้องถิ่น ในชื่อของเขานะครับผม
โอ้โห แบบนี้ก็ใช่เลยนะครับผมมันก็คือต้นมะเม่าที่เรารู้จักกันนั่นเองครับทุกคนต้นมะเม่านะ หรือว่าบางภาคนะครับอย่างภาคเหนือเขาก็เรียกว่าต้นหมากเม่าบ่าเม่านะฮะทางเขตภาคอีสานเขาก็จะเรียกว่าหมากเม่านะฮะหรือมะเม่าต้นเม่าเม่าเซียนมะเม่าหลวงเรียกได้หมดเลยนะครับหมากเม่าหลวงมัดเซอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นชื่อเรียกของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าข้าวเม่าแรดหรือว่ามะเม่านะฮะลักษณะของต้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนฮะเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนยาวนะครับแต่กิ่งก้านมากแต่แขนงแต่พุ่มเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับผมสูงก็ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับต้นที่โตเต็มที่นะครับจะมีขนาดใหญ่ถึงสี่คนโอบเลยนะครับคุณผู้ชม ใบมะเม่าหรือว่าใบข้าวเม่าแรดนะครับเป็นใบเดี่ยวนะฮะสีเขียวสดผิวใบก็จะเรียบเป็นมันทั้งสองด้านเลยนะครับดอกมะเม่าก็จะมีดอกสีขาวอมเหลืองนะครับออกดอกเป็นช่อยาวตามปลายกิ่งและซอกใบครับผลมะเม่าเนี่ยลักษณะของผลจะเป็นทรงกลมนะฮะมีขนาดเล็กแล้วก็เป็นพวงครับผลดิบก็จะมีสีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้มรสชาติก็จะมีรสเปรี้ยวแต่เมื่อสุกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงและเป็นสีม่วงดำในที่สุดโดยผลสุกนะครับจะมีรสหวานอมเปรี้ยวและฝาดอร่อยครับเวลาเคี้ยวรสชาติก็จะรู้สึกแบบกรุบกรับกรุบกรับนะครับสรรพคุณของมะเม่านะครับหรือว่าข้าวเม่าแรดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสรรพคุณของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับสรรพคุณของเขามีมากมายครับไม่ว่าจะช่วยต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งหรือจะเป็นในส่วนของรากผลสุกเป็นส่วนของต้นนะครับก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปนะไม่ว่าจะช่วยขับปัสสาวะช่วยขับโลหิตช่วยแก้กระษัยบำรุงสายตาและอีกมากมายกันเลยนะครับต้องบอกกันเลยนะฮะว่าสรรพคุณนี้อื้อหืออัดแน่นจริงๆนะครับผลสุกใช้รับประทานเป็นผลไม้ได้นะครับทุกคนหรือว่าจะนำมาทำเป็นส้มตำส้มตำมะเม่าหรือว่าเป็นส้มตำข้าวเม่าแรดก็ได้นะครับและก็ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับยอดอ่อนของมะเม่าใช้รับประทานเป็นผักสดได้ด้วยนะครับและก็ยังสามารถไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแยมน้ำผลไม้หรือนำไปทำเป็นไวน์เกรดคุณภาพก็ได้นะครับ ถ้าสรรพคุณเยอะสักขนาดนี้นะครับ คงต้องหามาปลูกไว้ที่บ้านสักต้นสองต้นแล้วนะครับ คุณผู้ชม
หน้าตาของข้าวเม่าแรดนะครับ ก็จะมีหน้าตา ประมาณนี้นะครับผม หน้าตาเขาแบบ สุดยอดมากเลยนะครับผม ลูกดิบจะมีสีเขียวแบบนี้นะ แล้วก็ลูกสุกของเขาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะ ถ้าสุกมากๆเขาก็จะเป็นสีแบบออก น้ำตาลน้ำตาลดำๆนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองรสชาตินะครับว่า มีรสชาติสุดยอดขนาดไหนนะฮะ เป็นพั่วแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะครับว่ารสชาติจะประมาณไหนนะ อ๋อ โอ้สุดยอด ประมาณสี่ห้าลูก ไม่ไหว ผมว่ารสชาติมันโคตรเปรี้ยวเลยฮะทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาลองลองแบบลูกสุกดูนะครับผม เนี่ยลูกสุกมันก็จะประมาณนี้นะ จริงๆแล้วลูกสุกมันก็เยอะนะฮะ แต่ว่าเรามาไม่ทันนกนะครับ นกก็จะมาบินแบบ ตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นอ่ะ นกมันก็จะมากินกัน เนี่ยที่เหลือเหลือของนกละประมาณเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองกินลูกสุกนะ อืม ลูกสุกกินได้ครับผม ลูกสุกอร่อย จะมีรสชาติแบบหวานๆนะ เนี่ย ลูกสุกนี่กินได้หมดต้นเลยนะ ถ้าเกิดสุกนะฮะ แต่ว่า ดิบๆเนี่ยโคตรเปรี้ยวเลยฮะ สมชื่อ เปรี้ยวแรด เปรี้ยวแรดเลยนะครับผม โอ้โห สมคำล่ำลือครับว่ามันสุดยอดจริงๆฮะ ถ้าลูกสุกอร่อยมีความหอมนะ ลูกสุกนี่จะมีความหอมและมีความเปรี้ยวแบบ บอกไม่ถูก แต่ถ้าดิบเนี่ยเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดอะเปรี้ยวเหมือนยิ่งกว่ามะม่วงเปรี้ยวแบบสุดๆอีกนะ โอเคครับผมถ้าเกิดว่ามันเปรี้ยวขนาดนี้นะฮะ มันมีหนึ่งเมนูที่เขานิยมนำไปทำกินกันนะครับ ก็คือเมนู อ่าไปตำส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำเมนูนั้นดูนะครับผม มันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปตำส้มแล้วมันจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำดูกันสักหนึ่งเมนูนะฮะ วันนี้ก่อนออกมาทำคลิปเนี่ย ผมเตรียมของมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครกกระบากสากกระเบือนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตำกินกันที่ใต้ต้น ข้าวเม่าแรดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะตำส้มข้าวเม่าแรดกันที่ใต้ร่ม ข้าวเม่าแรดกันนะฮะ วันนี้ผมก็เตรียมวัตถุดิบ นะฮะใส่ ย่ามมาด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะลองเมนูนี้กัน ใส่พริกไปประมาณสัก สี่ห้า เม็ดนะครับ กระเทียมสามกลีบนะ น้ำปลาร้ามา ผงชูรสเราก็ติดมานะครับ แล้วก็น้ำตาล เราจะใส่ น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะครับผมจวดลงไปเลย หนึ่งจวดนะครับ จากนั้นก็ ข้าวเม่าแรดนะครับลงไปเลยครับผม จะลงไปแบบทั้งพวงหรือว่าจะลงไปแบบรูดเม็ดก็เอาตามความชอบเลยนะครับผม ใส่ลงไป ใส่ น้ำตาลลงไป ตาม ความชอบนะครับผม นี่ใส่น้ำตาลลงไปนะฮะ ผงชูรสลงไป แล้วก็ตำเลยนะครับผมตอนนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติก่อนนะฮะ อืม รสชาติดีรสชาติดี โอเคครับเดี๋ยวผมว่า มันยังขาดเค็มนิดนึงเดี๋ยวผมต้องใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวใส่จานเลยนะครับผม สำหรับ ตำ ข้าวเม่าแรดนะครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะครับ ก็ยังมีรสแบบ เปรี้ยวอยู่นะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงแดดร้อนๆนะครับผมแล้วก็มาทำเมนูนี้กินแบบประมาณว่าแดดร้อนๆผมว่าตาแจ้งเลยนะครับ ยิ่งกว่าส้มมะยมอีกครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอด พอก่อน ผมว่ามีความเผ็ดสุดยอดเลยครับผม รสชาติมันก็ยังคงความเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแรดๆอยู่นะครับผม รวมๆแล้วมันก็คือแบบพอกินได้นะแต่รสชาติแบบนี้ผมว่าสำหรับผมผมว่าไม่อร่อยมันเปรี้ยวเกินนะครับแต่ถ้ากินตอนแบบแดดร้อนๆก็คงจะแบบว่าตาแจ้งเลยนะครับผมเอาจริงนะครับผมว่าเมนูนี้นะฮะสำหรับผมผมว่าโหถ้าผมขืนกินไปอีกเยอะๆนะครับคืนนี้ผมไม่ต้องนอนแล้วครับผมวิ่งคืนนะ <laughs> โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมารู้จักกับต้นข้าวเม่าแรดนะครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปมาจนท้ายคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้เราไปชิมอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้กินได้นิดเดียวจริงๆนะครับผมนะยังร้อนท้องอยู่เลยนะครับผมถ้าผมขืนกินมากกว่านี้อย่างที่บอกฮะ ทั้งคืนแน่นอนครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม